จากโยมทุกคนนะครับได้ฟังเรื่องวิถีชีวิตของพระนวกะเราแล้วเนี่ยจากพระทศพรเขมานันโทเนี่ยก็หวังว่าโยมจะได้พอทราบว่าชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง ก็ณตอนนี้อาตมาก็ขอเจริญพรโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระสหวัฒน์กตปัญโยนะครับจะมาบรรยายเนื้อหาส่วนหนึ่งจากวิชาธรรมวิภาค ผมอาจจะบรรยายได้ไม่สนุกเท่าพระทศพรนะครับก็ทนฟังเอาหน่อยถ้าง่วงก็แอบหลับได้แต่หลับเยอะผมเสียใจนะ ครับผม ธรรมวิภาคเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพระธรรม เขาจะจำแนกธรรมวิภาคออกเป็นหมวดหมวดไล่จากน้อยไปหามากซึ่งวันนี้อาตมาจะหยิบยกหมวดจตุกะหรือหมวดสี่ขึ้นมาพูด อาตมาจะถามยกพวกโยมก่อนว่า สาเหตุอะไรเนี่ยทำไมทุกวันนี้คนเราถึง ทำอะไรก็ไม่สำเร็จจับโจทย์ล้มเหลวหรือทำอะไรแบบขอไปทีทำแบบขอส่งส่ง แห่เงียบนะ นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาจะตอบเองเดี๋ยวอาตมาอาสาตอบถามเองตอบเองเลย ว่าทำไมคนเราถึงทำอะไรไม่สำเร็จสักที เพราะว่าคนเราอ่ะทำอะไรด้วยความไม่พอใจ มีความขี้เกียจ ไม่ตั้งใจทำในสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็ไม่รู้จักพัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าได้พูดถึงพระธรรมข้อหนึ่งไว้ เป็นเหตุและปัจจัยที่ทำให้คนเราเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จตามความต้องการ คืออิทธิบาทสี่นะครับ อิทธิบาทสี่เนี่ยเป็นคุณแห่งความสำเร็จตามประสงค์ โยมทุกคนครับอาตมาขอความร่วมมือว่าตามอาตมานะครับ ฉันทะคือความพอใจ
ฉันทะคือความพอใจ
ขอเสียงอีกนิด
คือความพอใจ
วิริยะไซคือความขยัน
วิริยะไสคือความขยัน
จิตตะตั้งใจไว้มั่น
จิตตะตั้งใจไว้มั่น
วิมังสามั่งหมั่นนึกตรึกตรอง
วิมังสาหมั่นนึกตรึกตรอง
อาตมาขอบคุณกรข้อนี้จากพระณัฐกฤตนะครับขันติสุโข ที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของอาตมานะครับ ไอตัวกลอนตัวนี้เนี่ยโยมสามารถเอาไปบอกลูกบอกหลานได้ร้องเป็นเพลงก็ได้แต่อาตมาร้องให้ฟังไม่ได้เพราะผิดศีลนะครับอาตมาเลยร้องไม่ได้จริงๆอาตมาก็อยากร้องนะ อ่ะโยมลองนึกดูนะครับว่า ถ้าเกิดมีคนสักคนหนึ่งอ่ะบังคับให้โยมทำอะไรสักอย่าง โยมพอใจไหมอ่ะ โยมไม่ได้อยากทำอ่ะโยมไม่พอใจ มันก็ขัดใจและสักพักหนึ่งมันพัฒนาไปอีกอะโยม พัฒนาเป็นอะไร เป็นความขี้เกียจ ก็ฉันไม่อยากทำอ่ะ บังคับฉัน ฉันขี้เกียจอ่ะ ถึงเวลาก็เบื่อ เบื่อเสร็จไม่พอ รำคาญอีก รำคาญเสร็จไปไปมามาไม่ทำเลย ทำไมต้องทำอ่ะ ไม่อยากทำนี่ ก็ไม่ทำ หรือถ้าทำก็ทำแบบส่งๆ ขอไปที ขอให้มันมีส่งๆไปอย่างนั้น แค่ได้ชื่อว่ามีทำและส่งไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเริ่มจากประการแรกเลยคือฉันทะ คือความพอใจ จะเริ่มยังไงอ่ะ อาตมามีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ตอนสมัยอาตมาเรียนอยู่ อาตมาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับวิชาหนึ่งครับ คือศิลปะ ที่ทุกคนบอกว่ามันง่ายมาก แต่สำหรับอาตมาเนี่ย อาตมาบอกเลยว่าปัญญาอาตมาไม่ถึงจริงๆนะ วันนั้นครูให้วาดรูปวิวทิวทัศน์ อาตมาก็วาดสุดฝีมือของอาตมาเลยแหละ ทั้งที่ไม่ชอบเนี่ยแหละ ถึงเวลาส่งไป เสร็จโยมครูตรวจกลับมา ส่งคืนปุ๊บ เรียกชื่อเลย เด็กชายตึ๊ดๆนี่เธอทำมาเนี่ย เธออยู่ชั้นอะไร ผมก็ตอบไปเลย มหนึ่งครับ ครูตอบกลับมา ไม่ใช่อนุบาลสามหรอ ข้อแรกอาตมานึกอย่างแรกเลย ทำไมต้องว่าส่วนสูงอาตมา อาตมาผิดเหรอที่ความสูงมันทรยศอาตมาอยู่เนี่ย แต่ไปมาโยมครูก็ตอบกลับมาหาอาตมาว่า เธอวาดอย่างนี้เนี่ย อนุบาลสามวาดเก่งกว่าเธออีกนะ อาตมาก็หงุดหงิดเลย ว่าอาตมาไม่อยากวาดนี่ แต่อาตมาเงียบนะ เงียบเก็บไว้ในใจ ก็ไม่ได้อยากวาด แต่อาตมาก็ลองมาคิดใหม่ หาเหตุผลแหละ ให้ตัวเองพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำ คือวิชาศิลปะเนี่ยแหละ อาตมาก็คิดเลยว่า อืม มหนึ่ง ศิลปะ ถ้าเกรดศูนย์ อาตมาจะผ่านไหม เพราะอาตมาไม่ได้เรียนเก่ง สอง ถ้าตกมาเนี่ย โยมแม่ล่ะ นึกถึงหน้าโยมแม่ตอนเห็นเกรดปุ๊บ อาตมานึกในใจ อาตมาต้องพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วล่ะ โดยอาตมาก็พัฒนาตัวเองเลย รีบ รีบหาทางวาดรูปให้สวยที่สุด จนกระทั่งอาตมาก็ผ่านวิชานั้น แต่ถามว่าให้อาตมากลับไปวาดอีกไหม อาตมาไม่วาดแล้วนะ พอจบจากฉันทะเนี่ย พอท่านมีความพอใจ ต่อมาท่านก็จะรู้สึกอยากรู้ อยากเรียน อยากใฝ่หาความรู้เพิ่ม ไม่รู้สึกขี้เกียจ จนเกิดเป็นวิริยะ คือความขยัน จากเรื่องเมื่อกี้เลยโยม อาตมาวาดรูปไม่เป็น อาตมาก็ลองหัดวาดมันบ่อยๆ วาดมันบ่อยๆ ดูนู่นดูนี่วาดตาม เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง ไม่เป็นไร ส่งงานอีกครั้งหนึ่ง โยมครู เหมือนเดิม เด็กชายสาวัต ครั้งนี้เธอวาดได้ดีขึ้นนะ จากอนุบาลสามเป็นปสี่ อาตมาก็นี่ไง ผลของความวิริยะความขยันของอาตมา ซึ่งมีรากฐานมาจากฉันทะความพอใจ จากสองอย่าง two in one มารวมเป็นอย่างที่สาม คือจิตตะ จิตตะคือการตั้งจิตไว้ให้มั่น พอท่านพอใจในสิ่งสิ่งหนึ่ง จากความพอใจ จากความขยัน จากการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อยๆ โยมก็จะรู้สึกรักในสิ่งที่โยมทำ พอใจในสิ่งที่โยมทำมากกว่า จนกระทั่งเกิดเป็นจิตตะ เป็นจิตที่มุ่งทำในสิ่งนั้น จนงานนั้นมันสำเร็จด้วยดี นะ ต่อเมื่อแล้วต่อจากนั้นเนี่ย พองานโยมเสร็จ โยมก็อย่าหยุดอยู่แค่นั้น เพราะถ้ามันเสร็จอยู่แล้ว มันก็จบอยู่แค่นั้น โยมไม่ได้มีการพัฒนาสิ่งใดไป จึงต้องมีข้อนี้ที่ชื่อว่าวิมังสาคือการพัฒนาตน มันตรึกตรองว่าสิ่งที่โยมทำไปแล้วเนี่ย สำเร็จก็ดี ไม่สำเร็จก็ดีเนี่ย มันเป็นยังไง ถ้าสำเร็จ โยมก็ลองคิดดูว่างานคราวที่แล้วที่โยมทำสำเร็จไปเนี่ย โยมใช้เวลากี่วัน สมมุติสามวัน โยมก็มานั่งหาเลยว่าระหว่างทำงานเนี่ย โยมเจอปัญหาอะไรบ้าง ติดปัญหาอะไรบ้าง แล้วโยมแก้ไขมันดีพอหรือยัง ถ้ายังวิมังสาเนี่ยแหละจะเป็นตัวช่วยโยม ให้โยมคิดหาวิธีพัฒนาตนเองว่าตนทำดีหรือยังไม่ดี แล้วพัฒนาไปได้อีกแค่ไหน ในการทำงานครั้งหน้า โยมก็อาจจะทำจากสามวัน เหลือสองวัน ลดลงไปเรื่อยๆ จนเหลือหนึ่งวัน หรืออาจจะเป็น สองถึงสาม ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวิมังสาความตรึกตรองจึงเป็นข้อสุดท้าย เป็นข้อที่เรียกว่ายากที่สุดในอิทธิบาทสี่ ก็สุดท้ายนี้เนี่ยอาตมาอยากจะฝากพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งไว้เป็นข้อคิดให้โยมทั้งหลายนะ ความว่าสจิตตะปริยายะกุศลาภวยุง พึงเป็นผู้ฉลาดในกระบวนจิตของตน เพราะหากโยมเนี่ย ไม่ฉลาดไม่รู้ทันในกระบวนจิตของตนเนี่ย พอโยมเกิดความไม่พอใจ โยมไม่หาเหตุผลมาประกอบให้เกิดฉันทะเนี่ย โยมก็ทำอะไรไม่สำเร็จ เพราะขาดฉันทะไปทุกอย่างก็จบ สุดท้ายนี้อาตมาก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านแล้ว ขอให้โชคดี